สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวมีมาเพิ่มเลขธูปดุยพลัน งวดหนึ่งสิงหาหกสี่คอหวยและนักเสี่ยงโชคห้ามพลาดเลขเด็ด มาเพิ่มอีกแล้วเลขเด็ดหวยเลขธูปดุยพลันที่ก่อนหน้านี้ปล่อยเลขเด็ดสองตัวและสามตัวตรงให้คอหวยและนักเสี่ยงโชคได้ตามส่องรอบนี้เน้นเลขธูปห้าเก้าเก้าห้า ตามต่อหวยเลขเด็ดจากนักแนะแนวทางตัวเลขชื่อดุยพลันงวดนี้หนึ่งสิงหาคมหกสี่ที่ก่อนหน้านี้ได้ปล่อยเลขเด็ดสองตัวและสามตัวตรงๆมาให้คอหวยและนักเสี่ยงโชคได้ตามหาซื้อก่อนใคร ซึ่งเลขเด็ดทั้งสองตัวและสามตัว ตรงที่หวยเด็ดดุยพลันได้ออกมาปล่อยหน้านี้ก็มีคอหวยและนักเสี่ยงโชคพุ่งเป้าไปที่เลขเด็ดแปดห้าเก้าห้าที่เจ้าตัวดุยพลันให้ เป็นเลขเน้นในงวดนี้ ซึ่งพิเศษไปกว่านั้นนักแนะแนวทางตัวเลขคนดังอย่างดุยพลันก็ได้ปล่อยเลขธูป สุดเด็ดมาให้คอหวยและนักเสี่ยงโชคได้ลองพิจารณาเลขเด็ด เพิ่มเติม ว่าสนใจหรือไม่ซึ่งงวดนี้เลขธูป นั้นก็น่าจะเป็นเลขห้าเก้าเก้าห้าแต่อาจจะมีคอหวยและนักเสี่ยงโชคหลายคนมองเป็นเลขอื่นก็ได้ งานนี้ใครมองเห็นเป็นเลขที่ต่างไปจากห้าเก้าเก้าห้าก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เพื่อจะได้รวยเป็นเศรษฐีไปด้วยกัน หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากหวยเด็ดไทยรัฐมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ